สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็ยังอยู่ถึงภูแลนคาคือเก่าพี่น้อง ขึ้นมาถึงนี่หลายมือหลายเที่ยวแล้วพี่น้องหาเจ้าของเพิ่นบ่อยู่จากเที่ย มื้อนี้เหมาะเจาะครับสิพามาเบิ่งเพิ่นปลูกทุเรียนใหม่พี่น้อง มีทั้งทุเรียนใหม่ทั้งทุเรียนเก่าเลยครับเจ้าของเนี่ย สิพาไปหาเพิ่นเบิ่งก่อน สิเบิ่งป่าทุเรียนปลูกใหม่ก่อนเด้อครับสิได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นปลูกจังใดเนี่ย เอาครับค่อยย่องไปมันเป็นสั้นๆครับ นี่ครับเจ้าของเรายืนถ่ายแล้วพี่น้อง เอาหน้าสวัสดีคร
ครัับชื่อสันทัดมาสีหาครับ
บ สันทัดมากสีหา
ครับผม
บ้านหยังครับเนี่ย
บ้านคำบักแพ้วครับ
คำผักแพรวตำบลทรัพย์สีทอง
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเฮานี่ล่ะเนาะ
ครับ
เป็นมาจังไดครับก็ได้มาปลูกทุเรียนเนี่ยครับ
ก็ ไปจันทบุรีล่ะเห็นเขาเจ้าปลูกครับก็เลยลองปลูก้ลองเบิ่ง
โอ โอ้ไปไปเป็นคนงานอยู่ทั้งพุ่น
ครับผมเลยพากันมาลองปลูกนี่แหละครับ
อืม อยู่บ้านนี่โดยกำเนิดบ่ครับสำเนียงคือบ่คือ
บ่ครับคนอุดรครับ
โอ้คนอุดร เอาครับนี่การปลูกเฮ็ดใดครับ
นี่ครับ
การปลูกทุเรียนเนี่ย
ก็ แล้วแต่มักครับแต่ว่านี่ผมเฮ็ดเป็นหลุมครับ เวลาให้น้ำมันก็ให้น้ำมันขังบ่ให้น้ำมันไหลออก
โอ้ โอ้ ก้นหลุมบางใหญ่เลยทีนี่ครับ
ก็บ่ถือว่าแย่หรอกครับ
มันคือเป็นเอื้องเทิงเป็นอ่างกระทะอย่างจังนั่น
ก็เวลาให้น้ำมันน้ำมันจังบ่ไหลออกมัน
โอ้มันค่อยขัง
แม่นมันก็ซุ่มชื้นอยู่ตลอดครับ
อืมปลูกได้จากมือแล้วครับเนี่ย
ได้สองอาทิตย์ครับ
โอ้ได้สองอาทิตย์พี่น้องผมมาบ่ทันครับผมเลยเห็นแต่มันแล้วแล้วนี่เนาะ
ครับผม
ปลูกแล้วต้องเฮ็ดจังที่อันนี้เดี๋ยวกัดแดดทีนั่นนี่
ครับกันแดดครับปลูกไม้ต้องกันไว้ครับหันว่ากั้นทุเรียนมันสิแห้งครับมันสิตาย
โอ ปลูกกันแดด
ครับปลูกไม้ต้อง
พันธุ์หยังครับปลูกพันธุ์หยังนี่
หมอนทองครับผม
หมอนทองปลูกจากต้นครับรอบเนี่ย
หกสิบครับ
หกสิบ
ครับผม
ต้องปลูกกล้วยให้มันพร้อมดีเนี่ยนะ
แม่นครับ ให้มันเลี้ยงไว้ครับต้องปลูกกล้วยพร้อม
โอ้นี่ครับ หลักสูตรเป็นกล้วยเป็นพี่เลี้ยง
ครับผม
การปลูกได้ห้องพื้นบ่ครับการปลูกไม่ไหม้ยังไง
การปลูกไม้กับบ่คันในห้องเหรอครับ
โอ้ก้นหลุมน้อยๆดิหรือก้นก้นหลุมขนาดใด
ก็ พอดีครับหลุมของไอ้ของคนทุเรียนเหรอครับ
โอ
บ่ต้องก้นล้งลึกครับ
โอ้เอาเอาซ้ำเงามันที่มาน่ะ
ก้นลงแค่ครึ่งหนึงหรอก แม่นครับผม
โอ้เนี่ย
ครับ
เอาครับก้นแล้วพื้นบ่ได้ห้องเลย
ครับ
โอ้นี่แก่นโคโลคือเก่า
แม่นครับยันเราก็เอาเฟียงใส่บางคนก็
โอ
ว่าเอาเฟียงใส่มันจะเป็นเชื้อราแต่ว่าผมก็เอาเฟียงใส่ให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดบ่ให้มันแห้งนะครับ
้ โอ้ ให้ ให้มันชุ่มชื้น
ครับผม
มันมียาแก้อยู่หรอกเนาะขันเชื้อราเนาะ
ครับ แม่นครับ
อันนี้ยังบ่ทันได้ฉีดยงฉีดยาใส่ปุ๋ยบ่ทันใส่แม่นบ่
ใส่ไปพ่นแต่ยาฆ่าเชื้อราครับผม
โอ้พ่นแล้วติเนี่ย
พ่นได้สองมือแล้วครับ
โอ้มันบ่เป็นกับพ่นกันไว้ก่อนได้แม่นบ่
ครับผม
อืมนี่
นี่ครับมันก็กำลังจะเริ่มเปลี่ยนครับ
โอ้ใช่โอ้เนี่ย
นี่ครับ
นี่พี่น้องปลูกทุเรียนนี่บ่คืออย่างอื่นเด้ครับต้องสังเกตดีเนาะหน้าเนาะ
ครับต้อง ต้องต้องรักษาอย่างดีครับ
โอ้เนี่ยรักษาครับ
ถ้ารักษาบ่ได้ก็
นี่ครับเห็นจังแล้วว่านี่ต้องฉีดยาทันทีแม่นบ่หน้านี่
ครับแม่นครับ
โอ้ประคบประงมอย่างดีเลย
ครับ
เอาเบื้องต้นอื่นอีกนะบัดนี้ระบบน้ำนี่ครับเส้นน้ำอย่างหดเนี่ย
น้ำห้วยเฮานี่แหละ
โอ้มีน้ำห้วยพร้อม
ครับผม
ดีเด้เนาะมีน้ำห้วยนี่ครับต้น โอ้ต้นเป็นเขียวๆต้นพันธุ์นี่ใส่ขนาดนี้เลยหมดหน้านี่
แม่นครับ
ต้นพันธุ์ไปเอาไม้ใส่ครับ
มาจากจันทบุรีครับโดยตรงเลยครับ
โอ้
รับมาโดยตรง
ไปรับมาเอารถไปใส่เอาเองดิ
ครับผม
ต้นละจากบาทครับอยุ่เมียงจันทน์
ไปรับมาต้นละสามสิบบาทครับ
เนี่ย
ครับผม
สดๆจากสวนเนี่ย
ครับจากสวนครับ
เป็นหมอนทอง
ครับผม
หมอนทอง อันนี้บอกถึงหมอนทองที่เพิ่นเอื้นต้นดำแม่น่ามันคือต้นสีดำมันคือบ่ขาวนี่ แม่นบ่มันมันมีแยกต้นบ่
บ่แล้วครับ
เอ้มันมันออกต้นดำเลยเนี่ยของเจ้าอ่ะ
<laughs> มันเริ่มเขียวมันถืกยาครับ
บ่ต้นมันแม่ลำต้นมันแม่
แม่น มันเป็นกับน้ำพร้อมแต่ว่า
นี่
ข้างเทิงก็ งามกว่านี้อยู่ครับเพราะว่ามันเป็นน้ำไอ้บาดาล
โอ้ โอ้นี่เป็นแปลงที่เท่าใดเจ้าแล้วเนี่ย ปลูกหลายรอบหลายรุ่นแล้วแมันบ่
ครับผมนะครับซุ่มเย่
อืมนี่ซุ้มใหญ่นี่พี่น้องต่อไปสิพาไปเบิ่งซุ้มใหญ่แต่ตอนนี้เบิ่งซุ้มนี่ก่อน
ครับ
ซุ้มใหญ่ได้ผลผลิตแล้วแมันบ่
ครับผม
โอ้นี่เปลี่ยนแปลนทั้งนั้นเลยเนาะหน้านี่
ครับ
ลงทุนเฮ็ดหลักคุ้มผ่าไว้ให้มันกันแดดอย่างดี
ครับบ่กันบ่ได้ครับ
ใช้ระบบน้ำตอนน้อยๆอยู่ซี่ใส่เป็นแบบใดเนี่ยนะเขาเอิ้นระบบอย่างนี้
หัวฉีดครับ
หัวฉีด
ครับ
พุ่งไปเลยติ
ครับ
โอ้นี่พี่น้องเป็นสองหัวพุ่งเข้าไปเลยครับ นี่ครับโอ้ซุ่มซื่น มันโหดหลายเท่หน้ามันบ่เป็นเน่าหรือเนี่ย
บ่ครับ ฝนตกถึงมันตา
อืม ที่โอ้ฝนตกพอดี นี่ครับบรรยากาศต้นใหม่ๆเลยครับ
ไม่ไหมครับปลูกไม่ไหม
ปลูกใหม่ๆเอี่ยมๆได้สองอาทิตย์เนาะ
ครับผม
ขันม้าสบจังว่าปลูกก็สิเห็นอยู่ดอกพี่น้อง
ครับ
ว่าเพิ่นปลูกจังไดนี่ม้าซาไปน้อยเนาะน่าเนาะ
ครับ
กับเบื้องต้นที่เพิ่นปลูกแล้วไปก่อนครับเนี่ย แบบใหม่ๆคร่าวๆไปเลย ให้เป็นคลิปเป็นคลิปไปของเรามีหลายรุ่นก็จะเฮ็ดเป็นหลายคลิป เพราะว่าของผมมันมีปัญหาระบบหน่วยความจำโทรศัพท์พี่น้อง คันจะไปเฮ็ดเครื่องชั่วโมงมันก็บ่ได้ครับมันโหลดช้า โอ้รอบนี้ได้จากต้นก็น่ามัน
หม้องนี้บ่ครับ
อืม
หกสิบครับ
หกสิบเนาะโอ้นี่ครับเบิ่ง
ครับ สิบต้น
บรรยากาศของเราก็เป็นติดติดภูเลยเนาะ
ครับ
ของน้ำมาจากนั่นตีน่ะ
ครับแม่นครับเป็นของน้ำ
มันบ่แห้งตีมันของใหญ่บ่
ก็
อืม
แห้งแหน่บ่แห้งแหน่
เอานี่ครับเบิ่ง ต้องปลูกต้นกล้วยไว้พร้อม
ครับ
เอาต้นนี้เดี๋ยวมันคือบ่คือหมู่สนั่นน่ะ
ต้นนี้ มัน ปลูกอันต้นนี้ปลูกได้โดนแล้วครับ
โอ้มันเหลี่ยหมู่ติ
ครับมันเหลี่ยมมัว
โอ้แตกดีเด้เนาะนี่เนาะ
ครับ ครับ
บ่ได้ค้ำบ่ได้หยังเลย
บ่ครับนี่ครับให้มันใหญ่จังซี่ล่ะก็เฮ็ดเป็นโคนขึ้นจังซี่ล่ะให้มัน
ปลูกเป็น โอ้ปลูกเป็นโคนเลย
ครับ
อืม มันเป็นยังไงเทิงพี่คือปลูกง่ายก็พื้นราบมื้อน่ะ
ก็อากาศมันก็ได้แล้วก็
อืม พื้นราบเพิ่นตายเบิดแล้วเด้
<laughs> แม่นครับ
<laughs> ปลูกได้บ่ทันบ่เดียนตายเบิดพี่น้องครับนี่
นี่ครับ
บนภูนี่ถือว่าได้เปรียบสุดๆเด้เนาะนะเนาะนี่ นี่เด้อครับผู้ใดสิเอาไปประยุกต์ใช้ก็ลองเฮ็ดคือเรานี่ครับ ห่มบังแดดตะเวนมาทางนี้บ่น่านี่
แม่นครับแต่เว้น
โอ้บังแดดไว้
แต่เว้นไปทางใดเราก็กันให้มัน
กั้นแดดไว้ให้มันถึกบังเล็กน้อย
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วงน้อยๆอย่างที่เน้นเบิ่งเชื้อราแม่นบ่
แม่นครับ
เชื้อราอย่างเดียวปุ๋ยก็บ่ต้องใส่
ครับ
ของเพิ่นก็บ่ต้องห้อง
แต่ว่าหันได้ สองสามอาทิตย์ก็ใส่ก็ดีครับแต่ว่าอันนี้ผมก็
โอเค
ว่าสิใส่มื้ออื่นนี่ล่ะ
ปุ๋ยอ่ะ
ครับ
ใช้ปุ๋ยเคมีบ่ครับหรือปุ๋ยหยัง
ปุ๋ย เคมีเฮานี่นะครับ
อ๋อใช้ปุ๋ยเคมีเอาหาหลักสูตรเพิ่นคือว่าบ่ใส่เคมีซั่นเนาะ แสดงว่าเจ้าได้ผลย้อนเคมีอยู่แม่นบ่
ครับได้อยู่ครับ
แต่ว่าของเราบ่มีหินคือหมู่เด้เนาะหน้าเนาะนี่เนาะเขาเอิ้นดินหยังครับนี่
โอ้ดิน ทรายเฮาธรรมดาแต่มันมันเป็นนั่นดินเหนียวเทียม
ที่
เนี่ยนี่ล่ะ
ล้วนปนทรายดินเหนียว
ครับ
แต่ว่าก้อนหินหน่อยก็หมู่ที่ทายมาถึงแถวนี้เนาะ แต่ว่าหั่นของป่าแล้วว่ามันก้อนหินบักหลายก็ของเจ้าพุ่นเด้
ลงเทิงแห่งหลายครับ
นี่ครับ อืมปลูกใหม่ๆเปลี่ยนๆนี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ครับ
อยู่ข้างบ้านสวยๆเลยนี่ บ้านเราก็อยู่แถวๆนี้แหละครับแต่ว่าหลังนี่บ่แม่นหมดนะ นี่ครับโอ้เบิ่งบรรยากาศสวนป่าครับสวย ปลูกแล้วก็ดูแลไป อีกบ่เกินสามสี่ปีก็ได้เป็นหน่วยหมดนะ
แม่นครับสี่ปี
เพราะว่า เพราะว่ารุ่นใหญ่เป็นสี่ปีแม่นบ่
ครับสี่ปีห้าปี
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งรุ่นใหญ่เลยครับจากว่าสิคลิปใดสิลบก่อนลงหลังครับอันนี้มาเบิ่งทุเรียนใหม่ก่อน ทุเรียนใหม่ๆเรา โอ้มีแต่ต้นงามๆพี่น้องครับ ไปรับมาจากจันทร์โดยตรงมันถือก็กันทีนะ
ครับผมรับมากก็ต้นละสามสิบบาท
ไม่ ต้นละสามสิบบาท ตั้งไปเอาเลยตีครับหรือว่ามีไปซื้อของอย่างอื่น
ตั้งไปเอาโดยตรงครับ
ก็สิคุ้มค่าน้ำมันอีกบ่ล่ะ
<laughs> คุ้มครับ
อ๋อแต่ว่าเห็นอยู่ร้านทางเขาเพิ่นขายอยู่นะคือบ่ซื้อนี่ซั่นดอก
โอ้
นี่ครับโอ้สวนเราก็
ต้องไปเรียกเอาแล้ว
ดี
เรียกเอาอยู่สวนเลย
โอ้ขั้นตอนการเรียกต้นที่คุณภาพสิพร้อมปลูกเป็นในหน้ามาสาธิตเบิ่งดู
ก็เฮากับเบิ่งยอดมันครับ
เบิ่งยอดเบิ่งยอดจังใด
ถ้าเฮาไปเอามาปลูก เฮาต้องเบิ่งต้นมันพร้อมครับ
โอเค
ว่ามันเลี้ยวบ่แล้วก็มันแตกกิ่งออกดีบ่แตกงาออกถ้าต้นเดียว หันบ่มีงาจั่งซี้ก็อย่าบ่ต้องเอามาปลูกครับ
มันบ่ดีติ
แม่นครับมันนานขึ้น
อ๋อมันนั้นขึ้น
ครับ มันจะเป็นพุ่มออกมันจะขึ้นไวกว่ากัน
อ๋ออันที่ต้นที่เพิ่นว่าง่าข้างมันบ่นั้นขึ้นบ่
ถ้าเป็นต้นเรียวๆมีงาเดียวขึ้นมาแบบนี้แต่ว่าอันนี้บ่มี
อืม ครับ ครับ บ่มีง่าขะแนงออก
แม่นครับมันบ่เป็นแต่มาปลูกมันนานได้ขึ้นครับถ้า
อ๋อ มันนั้นได้ขึ้น
แม่นถ้าเป็นกิ่งเป็นงาออกแตกงา
อืม
มาปลูกมันก็
แต่ว่าสวนนี่เฮ็ดกิ่งพันธุ์ดีเลยนะครับใบบักใหญ่เลยเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับการปลูกต้องเน้นต้องมาสำรวจซุมื้อมันบ่น่านี่สวนเจ้าใหม่ๆเลย
ครับแม่นครับดูแลซุมื้อครับ
เพราะว่ามันน้อยอยู่มันต้องฉีดยามันบ่นี่
ครับ แม่นครับมันต้องดูแล
นี่ ใบเราเป็นห้อยฉีดยาสีแหล่ๆนี่ยาเชื้อรามันบ่
ครับยาเชื้อรายาบำรุงต้น
โอ้นี่ครับ บำรุงไว้พร้อม
ครับ
แต่ว่าอีกจากมือก็สิใส่ปุ๋ยอ่ะ
จักสองมื้อนี่แหละครับ
อืมนี่ครับเป็นที่ลาดชันเนาะหน้าน้ำบ่ขังเนาะ
ครับ
แต่ว่าเจ้านี่แปลกเด้ครับตั้งแต่ผมไปไทยมาเจ้านี่ขุดหลุมเป็นสระเลยว่ะ
ครับ
ถ้าฝนตกน้ำหงว่าเน่าแท้ตีนะ
บ่ครับบ่เน่าครับรับประกันเลยว่าบ่เน่า
ซุ้มซุ้มใหญ่ๆเคยปลูกจังซี่อยู่แม่นบ่
ครับ
อืมนี่แหละครับเบิ่งพี่น้อง
บ่เน่า
โอ้นี่ครับ
เพราะว่าดินมันก็จะซึมไปเรื่อยๆ
อืม ก่อนปลูกนี่ต้องต้องลงต้นกล้วยก่อนบ่น่านี่ต้นกล้วยทรงใหญ่ก่อนดิ
ครับ
อืมลงต้นกล้วยก่อนค่อยมาปลูก
ครับผม
เอานี่แหละครับของเรามันเป็นรุ่นใหม่เดี๋ยวต่อไปสิพาไปเบิ่งรุ่นใหญ่ของเราพี่น้อง
มันเป็นพี่เลี้ยง
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ที่แล้วครับการปลูกแบบคร่าวๆเนาะนาเนาะ
ครับผม
แบบพื้นบ้านเลยเพราะว่าดินเพิ่นได้เปรียบอากาศเพิ่นได้เปรียบอยู่เทิงภู ผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ